ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่อาจารย์จากทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์แล้วก็โรงพยาบาลศรีสะเกษมาใส่เสื้อกาวน์ให้ด้วยตัวเองเลยค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันรับกาวนะครับ ก็รู้สึก ภูมิใจครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับ รางวัลให้เราที่เราพยายามมาตลอด สาม ปีที่ผ่านมาครับ
รู้สึกภูมิใจค่ะ รู้สึกว่าแบบมันลำบากมากกว่าเราจะได้เสื้อตัวนี้มา <laughs> แบบปีหนึ่งถึงปีสามมันมันค่อนข้างลำบาก แล้วพอได้ใส่เสื้อที่แบบเอ้ยมาจากความลำบากมาจากความอะไรอย่างเงี้ยของเราก็จะรู้สึกภูมิใจค่ะ
ก็รู้สึกว่า เหมือนเราต้องแบบ เอ่อ มีความระมัดระวังพฤติกรรมของเรามากขึ้นค่ะ แบบให้ดูเรียบร้อยอะไรอย่างงี้
ก็ดีใจครับ จบปีสามก็คือครึ่งทางแล้วครับ ก็เหลืออีกครึ่งทางหนึ่งก็ สู้ต่อครับ เจออะไรก็สู้ต่อ
ตอนที่ใส่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราต้องคิดถึงคนอื่นมากขึ้นแล้วนะ เราต้องคิดถึงคนไข้มากขึ้นแล้วนะ เราต้องตั้งใจเรียนมากยิ่งขึ้น คิดถึงคนอื่นมากขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ ต้องทำอะไรแล้วก็ ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้นแบบเนี้ยค่ะ สวมเสื้อตัวนี้ก็เหมือนกับ ได้ทำงาน นะคะ หนูว่าเหมือนกับ เราได้ออกไปเจอกับคนไข้จริงๆ เพราะฉะนั้นหนูก็เลยรู้สึกว่าเสื้อตัวนี้ก็ เหมือนกับเป็นความรับผิดชอบอีกอย่างหนึ่งที่ควรทำให้มันออกมาดีที่สุด ให้เต็มที่ที่เราสามารถทำได้แบบนี้ค่ะ จริงๆอยากขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณป้าม้า ขอบคุณ เพื่อนๆในรุ่น เพื่อน เอ่อ แล้วก็มีน้องๆ แล้วก็พี่ๆ มันเป็นสามปีที่ก็ผ่านอะไรมาเยอะอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็ผ่านมาได้ ก็พยายาม ทำเต็มที่ของตัวเอง ออกมาในรูปแบบของตัวเองที่ดีที่สุด ก็รู้สึกดีใจค่ะ
แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครลำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจ ไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรอ เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
เป็นอย่างดีนะครับในเวลาหนึ่งปีเต็มนะครับก็จากนี้ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้เจอกันแต่ว่าพวกเราก็ยังจะมีความคิดถึงให้รุ่นพี่อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็พวกผมก็สัญญาว่าจะไม่ลืมรุ่นพี่เลยครับผมแล้วก็ถึงแม้ว่าที่จะจากกันไปแล้วนะครับแต่ว่าสถานที่แห่งนี้ก็ยังจะต้อนรับพี่ๆทุกคนเสมอนะครับขอบคุณที่ดูแลพวกผมอย่างดีมาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากครับผม
ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ ตั้งแต่เข้ามาก็คือต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากมาย แต่ว่ามันก็คือเป็นสิ่งดีๆที่น่าจดจำอีกสิ่งหนึ่งของพวกหนูเลยค่ะ แล้วก็ ขออวยพรให้พวกพี่นะคะ สอบทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ แล้วก็ คือการจบปีสามของพวกพี่ในครั้งนี้ก็คือมันเหมือนเป็นอีกก้าวหนึ่งของพวกพี่ แล้วพวกพี่ก็จะก้าวไปด้านหน้าต่อไปเรื่อยๆ วันไหนที่พวกพี่เหนื่อยหรือว่า เอ่อ ท้ออะไรเงี้ย ยังมีพวกหนูยืนอยู่ข้างหลังคอยให้กำลังใจเสมอนะคะ
ก่อนที่เราจะห่างกันในวันนี้ อยากให้พี่ยิ้มให้กันจะได้ไหม จะจดจำรอยยิ้มนี้ตลอดไป เก็บเอาไว้เมื่อคิดถึงวันจากลา ขึ้นคลินิกพี่คงเหนื่อยและท้อแท้ แต่เพียงแค่ไม่นานหรอกพี่จ๋า พวกน้องๆคอยส่งใจทุกเวลา เมดสิบสี่สิบห้าจะตามไป ประชาชนเหล่าคนป่วยเฝ้ารอพี่ ช่างโชคดีมีหมอรักษาไข้ ทั้งน่ารักอ่อนโยนละมุนละไม เหล่าคนไข้คงดีใจที่พี่มา ต่อจากนี้ขอส่งใจให้พี่ๆ พร้อมยินดีความสำเร็จความก้าวหน้า เมดสิบสี่สิบห้าพร้อมจะพา ร่วมฟันฝ่าอุปสรรคที่เผชิญ ส่วนพี่นั้นก็อย่าลืมน้องนะคะ ไฟล์ต่างๆน้องรออยู่ไม่ห่างเหิน คอยพี่ส่งต่อน้องๆรอเหลือเกิน อยากขอบคุณอีกครั้งที่ส่งมา
ตั้งแต่วันแรกที่เจอกันวัน first date จนมาวันเนี้ยที่พี่รับเสื้อกาวใช่ไหมคือพอมองไปที่พี่ทีไรอ่ะก็คือมีแต่ความชื่นชมว่าแบบเออพวกพี่เก่งกันทุกคนมากๆจริงๆแล้วแบบยิ่งพอหนูเรียนมาเรื่อยๆจนมาถึงปีสองอย่างเงี้ยก็ยิ่งรู้เลยว่าแบบกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยสำคัญมาก ก็ เลยอยากจะขอบคุณพี่ๆสำหรับทุกๆกำลังใจที่มีให้กันมาตลอดแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างพวกหนูก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ต่อๆไปเรื่อยๆค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนักศึกษาแพทย์กฤษฎากรสุริพัฒน์นะครับ เป็นหัวหน้าชั้นปีที่สามนะครับ ครับอันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณน้องๆเมดสิบสี่แล้วก็เมดสิบห้าทุกคนนะครับ ที่จัดงานที่ น่ารักน่ารักแล้วก็สุดแสนประทับใจนี้ให้พวกพี่นะครับ
คือเราคงจะไม่ได้มาแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบมากขนาดนี้ ก็คือ ก็คือขอบคุณที่แบบว่าผ่านอุปสรรคด้วยกันมาไม่ว่าจะดีหรือร้ายแบบว่าอาจจะมีแบบทะเลาะกันบ้างผิดใจกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราก็แบบคืนดีกันได้แล้วมันก็แบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ขอบคุณแบบทุกคนมากจริงๆสำหรับเพื่อนที่ไปอยู่ศรีเกษอะไรเงี้ยก็คงจะได้เจอกันน้อยลง ก็ ยังไงเราก็เจอกันผ่านโซเชียลนะคะ แล้วก็ถ้ามาอุบลก็แวะมาเล่นด้วย แล้วก็เดี๋ยวแวะไปเล่นศรีเกษด้วย
เนื่องจากโควิดอะเนาะพี่ก็รู้สึกว่าเสียดายเพราะว่าปกติเนี่ยเอ่อเมด ยู วี ยู เนี่ยจะทำกิจกรรมร่วมกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นงานค่ายหมอหรือว่าเป็นงานคุณอาจารย์ใหญ่อย่างเงี้ยเราก็จะเจอกันตลอดแต่พอไม่มีงานทำร่วมกันมันก็เลยทำให้เราแบบ เอออาจจะสนิทกันไม่มากหรือไม่ทั่วถึงเนาะ
โชคดีกับเส้นทางที่ทุกคนจะเดินไปนะครับ
นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกล นั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทาย ว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อห่าง ถ้าฉันไม่แพ้และเธอ ไม่หวั่นระยะทาง ระหว่างเราคงไม่ชืดจางไป เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป โอ้ no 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 ฉัน จะขอรักเธอแม้นานเท่าไร เพราะว่ารักที่เคยให้ไปหนึ่งคำนี้ฉันมีความหมายจดจำไว้ข้างในใจ ตลอดไป